นุชนะคะในทุกๆวันพฤหัสนะคะเวลา1 ทุ่มตรงเวลาดีๆแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะก็อยากจะให้แชร์ลิงก์นะคะไปที่ ผู้นำของเรานะคะใครที่เข้ามาแล้วแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็เข้ามาชมช่วงนี้กันเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เรามี guest พิเศษนะคะเข้ามาแชร์ประสบการณ์การใช้เครื่องนะคะและแน่นอนค่ะเครื่องมือของเรานะคะไม่ใช่เครื่องมือที่ช่วยในเรื่องของการรักษาเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดคำว่ารักษาบำบัดฟื้นฟูและหายขาดนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ รบกวนนะคะช่วยปิดไมโครโฟนนะคะแล้วก็ปิดกล้องด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นการรบกวนเราจะบันทึกเทปด้วยค่ะแล้วก็วันนี้แน่นอนค่ะเคสพิเศษของนุชนะคะโอ้โหเธอประทับใจในเครื่องของเรามากๆเลยนะคะ เคสนี้นะคะเป็นอดีตข้าราชการนะคะคุณครูค่ะแต่ว่าเธอเกษียณแล้วค่ะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของนิ้วชานะคะมีปัญหาในเรื่องของอาการปวดเมื่อยต่างๆจากการทำงานนะคะมีออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะแต่ว่าใช้เครื่องของเราไปนะคะ ในระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ ก็ ดีขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเจนมากๆแล้วเธอก็ยังไปบอกต่อนะคะบอกต่ออีกหลายๆเคสเลยทำให้เกิดความประทับใจปัจจุบันนะคะตัดสินใจค่ะที่จะเป็นหุ้นส่วนในการเปิด PWG แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกับท่านนี้เลยดีกว่าค่ะขอกดเลข9รัวๆนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็ต้อนรับนะคะคุณสุมาลีคำมีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแนะนำตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุมาลีคนสวย
สุมาลีคำมีนะคะจากอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกที่เราได้รู้จักเครื่องนะคะก็ปวดคอปวดขาบ่าไหล่มึนชาตามมือตามเท้านะคะก่อนที่เราจะรู้เราก็จะไปนวดแผนไทยอยู่เป็นประจำสัปดาห์หนึ่งเราจะนวดอยู่ประมาณสอง
พี่สุมาลีนิดนึง
ครั้ง
พี่สุมาลีนิดนึงตอนนี้อายุเท่าไหร่คะพี่สุมาลี
หกสิบห้า
เกษียณแล้วเนาะก็
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าใช่ไหมคะแล้วอาการนี้คือเป็นมาจาก ที่เราทำงานเป็นคุณครูหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะเพราะว่าเรายืนเราใช้วิธีการยืนสอนอะไรแบบนี้นะคะก็มึนชาตามปลายมือปลายเท้าแล้วเราก็ไปนวดพอไปนวดแล้วมันก็ทุเลาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็กลับมาอีก
ยืน อืม
ก่อนที่เราจะรู้จักเครื่องนะคะพอเรามารู้จักเครื่อง
อืม
iTeraCare ซึ่งเพื่อนเป็นคนแนะนำก็คือคุณพวงเพชรนะคะ
อ๋อพี่พงษ์เพชร
ก็ให้เอามาใช้ ค่ะก็เป่าเขาเป่าให้อยู่ประมาณ3-4
ค่ะ
ครั้งนะคะ
ค่ะ
อาการก็รู้สึกเรารู้สึกด้วยตัวเองนะคะว่าการมึนชาของเรามันน้อยลงน้อยลงนะคะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจซื้อเลยค่ะนะซื้อทีแรกเราก็ลงพรีเมียม
ตอนตอนนั้นเป่าเป่าเองหรือว่าพี่พงษ์เพชรเป่าให้คะ
ซื้อเป่าเองเลยค่ะมาเป่าให้สองสามครั้งเราก็เป่าเองค่ะ
คือ อ๋อพี่เขามาเป่าให้เราสองสามครั้งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นกว่าตอนที่เราไปนวดเนาะ
มันดีขึ้น ใช่ค่ะ
ค่ะก็ตัดสินใจซื้อเลยตอนนั้นตอนนั้นซื้อเครื่องอะไรคะ
ก็ไปลงเครื่อง ค่ะ ตอนนั้นมีพรีเมียมค่ะก็ซื้อพรีเมียมหนึ่งแล้วแดงหนึ่งตอนนั้นแถมแดงอีกหนึ่งเครื่องนะก็พอดีได้พรีเมียมมาแล้วก็ใช้เอง
อ๋อซื้อโปรเนาะที่ ที่ ตัวสี เทาใช่ไหมคะ
ค่ะพรีเมียมสีเทา แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งสีแดงก็เอาไปให้สามีใช้อีกเครื่องหนึ่งก็ให้ลูกสาวใช้นะเราไม่เราตอนนั้นเรายังไม่เอาไปขายต่ออะเราใช้ว่ามันดี
อ่า ค่ะ คือใช้กันทั้งครอบครัวคนละเครื่องกันไป
ก็ใช้ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
พอดี ก็อาการก็ดีขึ้นตามลำดับพอดีเราได้ไปที่พัทยาก็ไปเจออีกเครื่องอะไรนะเขาเรียกไบโอไลท์หรือเปล่าก็ไปเอาไบโอไลท์มาอีกหนึ่งเครื่อง
ของ อ่าตัว
คือเขาใช้ตอบโจทย์จริงๆก็ไปเอามาอีกหนึ่งเครื่องก็ใช้
ขอถามถามรายละเอียดของของพี่สุมาลีนิดนึงค่ะว่า วิธีการใช้ของพี่สุมาลีใช้ยังไงแล้วถึงเห็นผลแบบในระยะเวลาอันสั้นนะคะ
ก็หลังจากที่เราอาบน้ำเราก็จะเป่านะคะเป่าก่อนที่เราจะเป่าเราก็จะเป่าน้ำแล้วก็ดื่มก่อนค่ะทำตามที่เขาแนะนำนะคะก็ทำตามมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าจากที่เราดื่มน้ำแล้วก็เป่า นะคะผลมันจะเห็นไว
ค่ะ เป่ายังไงคะพี่สุมาลีเป่ายังไงอันนี้คือจากที่ที่เป็นหนักๆเลยคือเป็นออฟฟิศซินโดรมที่หนักหรือว่านิ้วชาที่เป็นเยอะเป็นสองมือเลยไหมคะ
เป่า ก็ เป็นทั้งสองมือค่ะก็จะไล่จากเท้ามาก่อนเพราะว่าเท้าก็มึนชาเหมือนกันค่ะก็ไล่จากเท้ามาก็ขึ้นมาหามือบาไหล่ค่ะมันก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมปัจจุบันนี้คือปกติไม่ชาไม่อะไรแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้าบอกว่า100%ก็อยู่ประมาณสัก99ก็มีบ้างเป็นบางครั้งแต่เราก็เป่าตลอด
โอ้ สุดยอดเลย
ค่ะ
แล้วคุณสามีมีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะ
อ๋อสามีพอดีเขาเป็นเลือดเนิร์ดนะคะก็บอกให้เอาไปเป่าค่าของเลือดตอนนั้น56นะคะสูงมากตอนนี้ค่าของเลือดอยู่ที่46ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ถือว่าปกติค่ะปกติ
ค่ะ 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 อ๋อแล้วแล้วลูกสาว ใช้ไหมคะให้ให้ให้น้องใช้ยังไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็บอกน้องน้องเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่บอกให้เอาไปเป่าเพื่อจะไปดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพเนาะ
ค่ะ
น้องน่ารักมากๆเลยที่แบบว่า <laughs> ยอม เอาไปให้เขาใช้เขางงไหมคะว่าอะไรอะคุณแม่
ก็ไม่งง ไม่งงค่ะเพราะว่าน้องเขาทำงานที่โรงพยาบาลเป็นกายภาพบำบัดค่ะ
อ๋ออืม
ค่ะกายภาพบำบัด
อย่างนี้อย่างนี้เราให้ลูกสาวเป่าให้เรานี่สบายเลยเนาะค่ะพี่สุมาลี
ได้ค่ะเขาก็เอาไปเป่าของเขาเขาก็ทำของเขาค่ะเขาได้ไปเครื่องหนึ่งก็ใช้
เขาก็น่าจะรู้จุด อ่า
แรกๆก็คือเราเอาครอบครัวเราก่อน
น่าจะรู้จุดในการดูแลได้เยอะขึ้น
ค่ะ
ค่ะ เราก็เห็นบอกโอ้โหใช้กับตัวเองใช้กับครอบครัวนี่ประทับใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ไปแนะนำด้วย มีเห็นบอกว่าพี่สุมาลีดูแลอยู่หลายเคสเลย
ค่ะ หลายเคสค่ะ
ค่ะ
ที่เคสที่เห็นนี้นะคะก็คือแม่ค้าซึ่งเป็นญาติกันค่ะปั้นข้าวจี่ข้าวจี่ภาคอีสานเราก็จะทำข้าวจี่ขายนะมือเขาก็จะทำลอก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 คือทำให้มันเป็นก้อนกลมแล้วก็จะจี่เขาจี่วันละไม่ใช่น้อยนะคะ
ค่ะ
นิ้วเขาทำอยู่แบบเดิมๆนิ้วเขาก็เลยล็อกพอเราไปเจอเราก็บอกว่าอ้าวเป็นอะไรนิ้วเป็นอะไรทำไมมันกำไม่เข้าเขาบอกมันกำไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ก็เลยบอกเขาว่าอ่ะหลังที่จากที่ก็จีเสร็จนี่เดี๋ยวเราจะไปเป่าให้เขาก็งงอยู่ว่าเป่าอะไรก็เลยบอกว่าขอให้เปิดใจแล้วจะไปเป่าให้แล้วก็จะเห็นเขาก็โอเคเราก็ตามเข้าไปตอนนั้นเลยค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะ
ตามเข้าไป
ตามที่เขา
ก็ไปเป่า ค่ะก็หลังจากนั้นก็ไปเป่าพอไปเป่าที่บ้านเป่าครั้งแรกเขากำมือเขาได้อุ้ยเขาบอกอุ้ยมันอะไรมหัศจรรย์แต่นิ้วที่มันล็อกมันก็ยังแข็งแข็งอยู่เพราะมันนานมาก
อ๋อ ค่ะ
วันหน้าเราก็ไปเอาอีกไปซ้ำอีกนิ้วที่มันล็อกน่ะมันโอเคมันดัดได้ดัดขึ้นดัดลงกำอะไรให้เรียบได้เรียบร้อยเลยมันดีขึ้นมันดีขึ้นเขาก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ อาการปวดก็ดีขึ้นด้วยเพราะว่าบางคนเป็นนิ้วล็อกก็ทรมานนะคะปวดเหมือนกันเนาะ
เอาเครื่องคลาสสิก ใช่ค่ะมันปวดค่ะเขาก็เลยตัดสินใจเอาคลาสสิกไปหนึ่งเครื่องแล้วตอนนี้เขาก็ยังเป่าอยู่แล้วก็หน้าเขาใบหน้านะคะใบหน้าเขาจีเขาจีนี่มันก็รู้อยู่แล้วเนาะมันแห้งเพราะว่า
ค่ะ อืม สุดยอด โอ้ร้อน
ไฟค่ะ
ร้อนเป็นฝ้า
ก็เลยบอกเขาว่าเป่า ใช่มันกล้านก็เลยบอกว่านี่นะตัวเองให้เป่าน้ำแล้วก็กินด้วยดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เอาใส่ป๊อกกี้ก็ฉีดแล้วก็เป่าเดี๋ยวนี้เขาสวยมากเลยสวยกว่าพี่อีก
ค่ะ อ่า พี่ชอลีแนะนำดีมากเลยอันเนี้ยเป็นเทคนิคหลายๆคนบางคนก็ยังไม่รู้นะคะว่าต้องทำน้ำเนาะใส่ที่ฉีดแล้วก็ฉีดพ่นหน้าแล้วเราค่อยเป่านะ
ก็ฉีดหน้าแล้วก็เป่า
ผิวจะสวยเลย
หน้าเขาสวยมากเลยตอนนี้ไปเห็นเนี่ยใครเห็นเขาบอกโอ๊ยไปทำหน้ามาเหรอไปทำหน้ามาเหรอเขาก็บอกว่าเขาใช้เครื่องเป่านะใช้เครื่องเป่าหลายๆเขาก็แนะนำนะเพื่อนเขาปวดท้องเขาก็เอาไปให้เพื่อนเขาเป่าเป่าให้เพื่อนเขาเพื่อนเขาก็บอกว่าดีขึ้นก็โอเค
ค่ะ ค่ะ อืมโห
คนนี้ค่ะคนนี้โอเคมาก
สุดยอดเลย แล้วมีเคสไหนที่น่าสนใจพี่สุบาลีเล่าได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะอย่างคนนี้พอดีเป็นเคสน้องเขาทำร้านเสริมสวยนะคะวันนั้นไปว่าจะไปทำเล็บ ปรากฏว่าไม่ได้ทำเขาบอกน้องปวดท้องมากเลยอ่ะพี่ปวดท้องจนนั่งไม่ได้แล้วหลังเป็นกุ้งแล้วมันไม่ไหวนะมันไม่ไหวก็เลยบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยมีเครื่องติดรถตลอดพี่เนี่ยจะติดรถตลอดก็เลยบอกว่ามาพี่จะเป่าให้เขาก็บอกว่าเป่าอะไรเหรอ
ค่ะ
โอเคเลยว่าน้องจะเปิดใจให้พี่เป่าไหมเป่าเครื่องเป่า iTeraCare เป่าด้วยคลื่นเทเลเฮิร์ตมันเป็นนู้นนี่ก็บอกเข้าไปบอกเข้าไปเขาก็บอกอันเป่าก็เป่าพี่เป่าให้หนูหน่อยหนูอยากหายเขาว่างี้พี่ก็เป่าให้เขาเป่า15
ค่ะ
นาที ท้องเขาบอกท้องก็เบา ไม่ปวดเออมันดีขึ้นว่ะพี่มันดีขึ้นมากเลยท้องหนูดีขึ้นตั้งเยอะ เขาบอกคุยกันเขาเปิดใจก็เป่าแค่15 นาทีนะคะมันตอบโจทย์ได้จริงๆค่ะตอนนี้ยังไปตามยังไม่ได้ไปตามเขาแต่เขาเป็นคนลาวนะคนนี้เขาเป็นคนลาวแต่เขาได้มาสามีที่ไทย
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้ไปตามเพราะว่าเขาบอกว่าหนูสนใจอยู่ยังไม่ได้ไปตามอีกทีหนึ่งเพราะว่าเพิ่งสัปดาห์ที่แล้วเองคนนี้นะเป็นน้องน้องเขาทำร้านเสริมสวยเขาปวดท้องเขาบอกว่าอุ้ยถ้าแบบนี้เวลาหนูเป็นประจำเดือนนี้ก็ยิ่งดีสิมันได้ทุกโรคเลยน้องเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องที่มหัศจรรย์ถ้าไม่พูดไปมันเหมือนเราโม้แต่อยากให้ทุกคนได้ลองด้วยตัวเองทุกโรคแล้วมันจะดีขึ้นอาการมันดีขึ้นถามว่าหายไหมไม่ได้หายขาดเพราะมันไม่ใช่ยาไม่ใช่โรงพยาบาล
อืม ค่ะ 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 เรา ต้องบอก เราต้องบอกพี่สุมาลีว่าเราบอกเขาว่ามันเป็นเครื่องปรับสมดุลร่างกายทำให้
มันดี ค่ะ ค่ะ
ความผิดปกติของร่างกายต่างๆก็กลับมาทำงานได้ปกติขึ้นเราก็จะสุขภาพดีขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ได้บอก
โอ้โห พี่สุมาลี
ค่ะ
happy ไหมอ่ะมันแบบเนี้ยเราเหมือนได้ไปช่วยเหลือคนเนาะ
มัน happy มากเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นสะพานบุญเป็นสะพานบุญให้เขาได้
พอ ดีขึ้นเราก็รู้สึกแบบ ใช่ไหมคะ สุขภาพดีขึ้น
ได้ดูแลสุขภาพ
เนาะได้ลดความเจ็บปวดได้ไม่ทรมานด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกันค่ะเรียนหนังสือด้วยกันนะคะเป็นเพื่อนเขาบอกว่าเอ้ยเกษียณมาไม่รู้เป็นอะไรเพื่อนเราเดินไม่ไหววันนั้นเราชวนเขาจะไปทานกาแฟบอกมามามาชวนกันไปละเลี้ยงกาแฟหน่อยเขาบอกโอ้ยไปไม่ได้หรอกปวดเข่าเขาว่างี้ปวดเข่าเอาเป็นอะไรไม่รู้เดินไปเหมือนเข่ามันจะอ่อนอย่างนี้น่าจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวเราจะไปรับนะเดี๋ยวจะเอาเครื่องไปเป่าให้ด้วยเป่าน้ำให้กิน เอาเธอมีมุนเหรอเออฉันมีมุนมีมุนเดี๋ยวจะเป่าน้ำมุนให้กิน <laughs> ก็เป่าให้เขาเป่าไปแล้วครั้งแรกเขาก็โอเคมันเบา เอาหัวเข่าเขามันก็อุ่นๆเนาะไหมคลื่นมันอุ่นๆเขาบอกมันดีขึ้นพอครั้งที่สองเขาก็เป่าอีกเขาก็บอกโอเคมันเครื่องเท่าไหร่เขาก็ถามราคาเราเราก็บอกราคาไปตอนนั้นมันมีพรีเมียมด้วยมันก็ราคาสูงหน่อยเขาก็เลยเอาคลาสสิกไปนะคะแต่เราเอาไปเป่านี้เราเป่าด้วยพรีเมียมเขาก็เอาคลาสสิกไปหนึ่งเครื่องค่ะคนนี้นะคะเดี๋ยวนี้เขาก็ยังใช้แล้วก็มีเพื่อนข้างเคียงอีกเยอะเคล็ดเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือบอกต่อกันไปมันใช้ดีก็บอกต่อ
ก็ เอาไป ตอบโจทย์
มาเลยเนาะ
ว่ามันมีบอกต่อเขาก็ให้พี่น้องเขาแม้กระทั่งบอกว่าไอ้ลูกหลานเป็นไข้เป็นอะไรนี่ก็เป่าได้คือมันมหัศจรรย์มันได้มันดูดูแล้วมันอาการดีขึ้นได้ทุกโรคอ่ะ
ค่ะ
ก็บอกเขาบอกว่าปวดฟันยังอ้าปากใส่ได้เลยเขาก็หัวเราะแต่มันจริงๆนะคะ อ่าจริงๆเลยค่ะ
จริงเลยจริงๆเลยค่ะที่ตอนนี้พี่สุมาลีคือมาเต็มตัวทำธุรกิจไพรแบบเต็มตัวเลยใช่ไหมคะตั้งแต่ออกจากเกษียณจากเกษียณข้าราชการครูมา
ค่ะ ก็เข้ามากับเพื่อนนะคะก็มาอยู่กับพวงเพชรนี่แหละค่ะเพื่อนเขาชวนไอ้ที่ชวนเนี่ยที่แรกเราก็ไม่คิดว่าจะทำ
ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าจะซื้อมาแล้วก็ใช้ปกติ
ใช้ ของตัวเองไป
ใช้ธรรมดาใช้ครอบครัวเราแต่ปรากฏว่าเฮ้ยคนนั้นก็บอกคนนั้นก็เป็นคนนี้ก็เป็นเฮ้ยยังไปเป่าเครื่องเราก็มีแล้วก็ไปเป่าให้เพื่อนเป่าให้เพื่อนแล้วเพื่อนเขาอาการดีขึ้นอาการเขาดีขึ้นเขาก็
ค่ะ เขาก็ซื้อ
ถามแต่เราเราก็ต้องไป
อ่า
จำเป็นเราก็เลยลงมาทั้งตัวเลย
มันก็เลยมันก็เลยเหมือนกระโดดลงมาทำแบบ
ค่ะ
ธรรมชาติเนาะตอนเราตอนนี้ได้ทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยไหมคะหรือว่าตอนนี้อยู่กับไพรที่เดียวเลย
ใช่ อ๋อไม่ทำไม่ ไม่ทำค่ะทำอยู่อันเดียวนี้แหละค่ะ ค่ะอันเดียว
ได้ไปท่องเที่ยวกับเรากี่ที่แล้วคะพี่สุมาลี
ตอนนั้นเราไปที่พัทยาไปหัวหินแล้วก็ไปบาหลีแล้วก็จะไปปีนังนี่แหละค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ <laughs> ทำยากนะคะทริปปีนังนะอยากให้ไปกันเยอะๆเลยเนาะพี่สุมาลีแล้วเห็นบอกว่าโอ้โหตอนนี้คือประทับใจเครื่องมากๆเลยแล้วก็ไปแนะนำบอกต่อหลายๆเคสคือใช้แล้วดีขึ้นกันหมดเลยแล้วก็คือสร้างความมั่นใจให้กับเราค่อนข้างมากเลยใช่ไหมคะ
อยาก ใช่ค่ะหลายเคสมากค่ะเคสที่ตอบรับเราดีด้วยอาการเขาดีขึ้นแต่เขายังขาดปัจจัยในการที่เราจะซื้อเครื่องเขายังไม่มั่นใจเราก็ไปซ้ำไปย้ำเขาคือไปพูดย้ำเขาอีกว่าตัวเองเป็นไงบ้างแล้วก็ไปเป่าให้เขาเพิ่มไปเป่าให้เป่าฟรีนี่แหละถ้าเราไปเพื่อให้เขาเปิดใจได้หลายคนก็โอเคมีเพื่อนคนหนึ่งก็ไม่ยอมไม่ยอมแหละเขาบอกเขาคนมีตังค์เขาบอกว่ามันจริงเหรอจริงเหรอก็เล่าให้ฟังว่าอาการนู้นอาการนี้มันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอาไปใช้ พอเอาไปใช้แล้ว15 วันเขามาบอกพี่ว่า นี่ตัวเองอ่าริดสีดวงเราหลุด เฮ้ยเห็นไหม
อ๋อ
15 วันเขาหลุดโดยที่เราไม่ได้บอกเขานะว่าเป่าอันนี้แต่เราก็พูดไปให้คือโน้มน้าวให้เขา
ให้เขาใช้
รับเรื่องของเราเพราะบางเรื่องเขาจะไม่กล้าบอกเราแต่เขาเอาไปเป่าแล้วก็ได้ผลค่ะ
สม่ำเสมอ ค่ะ โอ้สุดยอดเลย
อันนี้คือเครื่องเป่าไอเตเลแกของเรานะคะมันสุดยอดมาก
คือ อันนี้ฟังจากที่พี่สุมาลีเล่านะคะก็ประทับใจแทนไปด้วยอะค่ะเพราะว่าพี่สุมาลีเล่าแบบมีความสุขมากๆว่าโอ๊ยคนนั้นก็ดีขึ้นคนนี้ก็ดีขึ้นประทับใจขนาดนี้ได้ยินมาว่าตัดสินใจที่จะเป็นหุ้นส่วนเปิดศูนย์ PWG ด้วย
ใช่ค่ะก็มีหุ้นส่วน
ตอนนี้ตอนนี้เปิดเรียบร้อยหรือยังคะเปิดที่ไหนคะ
เรียบร้อยค่ะเปิดเรียบร้อยค่ะ PWG อุบลราชธานีค่ะก็เราก็
อยู่ตรงไหนคะ
เปิดไปแล้วก็มีหุ้นส่วนกันก็ไม่มากเราก็ทำกันอย่างมีความสุขทำไปเป่าไปใช้ไปเที่ยวไปทำงานไปเฮ้ยไพรมันสุดยอดเลยนะคะมันสุดยอดมาก
ค่ะ อยู่ตรงไหนคะศูนย์ PWG ที่อุบลราชธานี
ศูนย์เราอยู่ที่อุบลอยู่ที่ข้างตลาดดอนกลางนะคะทางไปอำเภอม่วง30ทางไปจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ค่ะ
ก็ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็เรียนเชิญนะคะได้เลยนะคะเรามี คนที่อยู่ประจำเราแบ่งเวรกันว่าใครจะอยู่วันไหนวันไหนแต่คนไหนที่ ติดภารกิจเราก็ เปลี่ยนกันได้เราไม่มีอะไรที่ซีเรียสเราอยู่กันแบบมีความสุขทำกันแบบมีความสุขให้ความสุขจริงๆ
ค่ะจริงๆก็อยากให้เชิญไปที่ศูนย์ที่ PWG นะคะเพราะว่ามันจะได้สะดวกเนอะเพราะว่ามีอุปกรณ์ครบครันมีทุกเครื่องเครื่องโปรเครื่องพรีเมียมเครื่องคลาสสิกรวมถึงตัวที่เป็นไบโอไลท์นะคะตัววางเท้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้ไปที่ศูนย์นะจะได้ทดลองใช้ทุกตัวเลยนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่ศูนย์มี
ใช่ค่ะ
Oxytap หรือยังคะพี่สุมาลี
อะไรนะคะ
ที่ศูนย์มีเครื่อง Oxytap ยังคะ
อ๋อยังค่ะขาดตรงนี้แหละขาดอยู่ขาดอยู่ค่ะแต่ว่าทุกคนอยู่ที่นี่ใช้เขาเรียกอะไรวันเดอร์เหรอ
ทำน้ำออกซิเจน เซเว่นอ๋อ Seven Wonder กระบอกน้ำเนาะ
มีกันทุกคน มีทุกคน
ค่ะ
ดื่มของใครของมัน
พี่สุมาลีที่อุบลตอนนี้เป็นไงคะโควิด ระบาดอยู่ไหมคะ
โอ้มี
มี
กำลังเริ่มเลยค่ะแต่คนไหนที่มีเครื่องเราก็จะบอกไปเฮ้ยเรามีเครื่องอยู่แล้วเป่านะเป่านะ
ค่ะอยากแนะนำ
คนไหนที่มีแล้วบอกให้เป่า
แนะนำว่าให้ใช้ห้อยไอออนชิลค่ะ ตัวนี้นะคะ
ไลออนคิวค่ะก็
ใช่
แต่ส่วนมากแล้วเขาตัวนี้ค่ะ
ดี ดีมาก
ส่วนมากก็เขาจะมีเครื่องเขาไม่มีตัวนี้เราก็บอกให้เอาเครื่องเป่าค่ะ
ๆค่ะ พี่สุมาลีแนะนำเลยเพราะว่าตัวนี้ใส่ไปทุกที่เราก็ได้ save ตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นบอกช่วงนี้โอ้โหในกรุงเทพบอกเลยระบาดหนักมากๆเลยค่ะตอนนี้แบบเยอะมากที่โรงเรียนนี่
ก็โอเค ที่อุบลก็มี ค่ะ
ลูกๆนี่เพื่อนเป็นโควิดกันครึ่งห้องแล้ว
เป็นโควิดใช่ค่ะมีเด็กเขาเป็นเยอะเลยเขาป
ใช่ค่ะคือ
่วยกัน
อยากให้ แนะนำเราก็ซื้อให้ผู้ปกครองเนี่ยเอาไปให้ลูกใส่ไปโรงเรียนนี่จะ
ค่ะ
safe มากๆเลย นะคะพี่สุมาลี
ต่อไปก็คงต้อง
สุดท้ายและมีเคสอะไรที่แบบน่าสนใจแบบที่พี่สุมาลีรู้สึกว่าดูแลแล้วประทับใจแบบสุดๆฉันว้าวกับเคสนี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
โอ้ยมีเคสหนึ่งแต่ไม่มีรูปภาพเป็นแม่ของนายก
ไม่เป็นไรเล่าได้ค่ะ
อ่า
เล่าได้เล่าได้
แม่ของนายกเทศมนตรีพิบูลอ้าวไปวัดไปเจอที่วัดออกเดินเป็นอะไร ท่านพอไปไม่ได้แล้วโอ้พี่เป็นอะไรก็ไม่รู้มันหันหน้าหันข้างไม่ได้โอ้ถ้างั้นก็เดี๋ยวนุ่นมีเครื่องดีมีของดีนะหนูจะไปเป่าให้พี่ ปรากฏว่า3 วันเราก็ยังไม่ได้ไปเรามีภารกิจทางนี้อยู่ เขาโทรตามก็เลยพากันไป พอกันไปพากันไปกับพวกคุณพวงเพชรนี่แหละไปกัน 3 คนพอไปเป่าแล้วสามีเขานั่งดูอยู่สามีเขานั่งดูมันจะอะไรนักหนาทีนี้
ค่ะ
สามีเขาถามว่าเป็นยังไง เขาก็หลงทางไปสิเขาก็หันหน้าไปบอกสามีเขาอะไรเหรออุ้ยทำไมพี่ หันหน้าได้ทำไมพี่อะไรได้แล้วอุ้ยพี่ดีใจเครื่องเท่าไหร่ เขาก็ลงเลยนะวันนั้นนะ เครื่องพรีเมียมตอนนั้นมันเป็น
แค่ครั้งเดียว จากที่แบบว่าคอหันคอไม่ได้ต้องไปอย่างนี้
พอเข้าไปได้ ใช
หันคอ่ได้เลยซื้อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเขาก็ลงเลย
คือเราสุดยอดจริงนะคะปิดการขายง่ายมากๆพี่สุมาลีเก่งด้วยแหละ
ค่ะ จำได้ว่าไป วันนั้นจำได้ว่าไปพี่กับคุณพวงเพชรกับพี่วาสนานี่แหละไปกัน 3 คนค่ะ
ค่ะ พี่เขาก็ปิดเลยเพราะว่าคอฉันหัน
มันสุดยอด
ได้ปกขยับได้ปกติ
ค่ะ หั นไปได้หันไปได้อย่างนี้เขาดีใจจากที่เขาคอไปไม่ได้เวลาไปเขาไปทั้งตัวไปทั้งตัวนี้สามีเขาเรียกเขาก็หันปั๊บเลยเขาก็ดีใจ
ค่ะ
อันนี้คือเคสที่ประทับใจเพราะว่าเขาเป็นถึงแม่นายกเทศมนตรีไม่ใช่เขาจะมาให้เราทำอะไรง่ายๆใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่เชื่อไม่ศรัทธาเรา
แล้ว ในระหว่างที่ทำคุณสามีก็ยืนจ้องอยู่ว่าทำอะไรภรรยาฉัน
เขานั่งดู สามีเขาเป็นตำรวจเขาก็นั่งดูอยู่นั่งดูอยู่เขาก็เลยถามสามีเมียเขาว่าเป็นยังไงมั่ง เป็นยังไงล่ะเขาหันไปปุ๊บเลยเฮ้ยทำไมหันได้แล้วนี่ฉันได้แล้วเขาก็เลยถามว่าราคาเท่าไหร่และวันนั้นก็เอาลงเลยพรีเมียม
โอ้สุดยอดเลยค่ะตื่นเต้นแทนเลยนะคะ
ค่ะ สนุก
โอเคเลย
อันนี้แหละคือสิ่งที
พี่งั้น่ฝากให้พี่มาลีพี่สุมาลีนะคะฝากถึงเชิญชวนนะคะเพื่อนๆที่ยังไม่ตัดสินใจเนอะแล้วก็อยากให้เชิญชวนทีมของเราหรือเพื่อนๆของเราไปเที่ยวปีนังด้วยกัน
อ๋อค่ะสุดท้ายนะคะก็ เชิญชวน คนที่อยู่ใกล้ศูนย์เราหรือว่าอยู่ใกล้เคียงหรือได้เห็น การโฆษณาต่างๆของไพนะคะก็เชิญชวนทุกท่านมาทดลองใช้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสปาเท้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่าด้วยรุ่นไหนก็ตามนะคะที่เป็น เกี่ยวกับร่างกายเรานะคะร่างกายเรามันไม่ดีอ่ะพูดจริงๆเราก็มาทดลองใช้นะคะตามศูนย์ต่างๆทั่วประเทศไทยนี่มีหมดเลยนะคะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะคนที่ยังไม่ตัดสินใจก็ตัดสินใจซะค่ะวันนี้คืนนี้นอนฝันไม่แน่น่าจะได้น้ำออกซิแทบมาไว้ที่บ้านก็ได้นะไม่แน่นะคะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะในท้ายนี้ก็เชิญทุกคนนะคะถ้าได้มาทางอุบลราชธานีก็แวะที่ศูนย์ PWG อุบลข้างตลาดดอนกลางนะคะแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะปีนังเราต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งทุกท่านนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะก็สวัสดีมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณพี่สุมาลีมากๆเลยนะคะสำหรับการแชร์เคสนะคะทั้งในเรื่องของตัวเองในครอบครัวแล้วก็เคสที่ไปดูแลต่างๆนะคะวันนี้นะคะแบบถ้าใครได้ดูนะไม่ได้ดูเสียใจจริงๆเพราะพี่สุมาลีเล่าทุกอย่างแบบคนที่มีความสุขมากๆนะคะอันนี้ฟังไปเห็นสีหน้าพี่สุมาลีไปเราก็ยิ้มไปด้วยคือรู้สึกว่า เราได้ช่วยเหลือคนแล้วก็ทำให้เขาแบบ มีสุขภาพที่ดีขึ้นเราก็รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะก็เดี๋ยวเจอกันที่ปีนังนะคะพี่สุมาลีถ้ามีเคสอะไรนะคะที่ประทับใจน่าสนใจสามารถที่เข้ามาพูดคุยกันได้อีกนะคะวันนี้ขอบคุณพี่สุมาลีมากจริงๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สุขภาพ ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ทุกคนนะคะกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่สุมาลีด้วยนะคะเพราะว่าพี่สุมาลีจะพิชิตทริปไปปีนังกับเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในทุกวันพฤหัสเวลา1 ทุ่มตรงเวลาดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นุชกับพี่สุมาลีต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยาย